วันนี้คุณผู้ชมข้าวขยำหมูคือจะบอกเลยว่า
โอ้โห
มีหลายสาขามากแล้วทุกคนต่างการันตีว่าอร่อย
ครับ แล้วหอมมากตอนนี้
หอมมากที่สำคัญตอนแรกเจ้าของร้านจะเปิดร้าน
ครับ
แจกให้กินฟรี2 เดือนเพื่อเทสรสชาติจ้ะ
ฮะ
โอ้โห2 เดือนเลยเหรอคะเทสเนี่ย
ถูกต้องจนตอนนี้ขายดิบขายดีเป็นยังไงขอต้อนรับคุณส้มสวัสดีค่ะ
จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณส้ม
สวัสดีลูกมือด้วยครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ะ
เราต้องจะเปิดร้านเราต้องแจกให้คนกินฟรี2 เดือนเลยเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าจริงๆ มันเป็นสูตรของที่บ้าน แล้วคราวเนี้ยเราก็อยากให้รสชาติอะเข้าถึงทุกคน แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครชอบรสชาติแบบไหนบ้าง
จ้ะ อ่าฮะ
เราก็เลยต้องการ feedback จากทุกคนเนี่ยแหละค่ะมาปรับให้มันคงที่แล้วก็เป็น
ค่ะ
โอ้โห
รสชาติที่ถูกปากทุก
แล้วข้าวขยำหมูนี่มันคือยังไงฮะอธิบายนิดนึง
จ้ะ นั่นน่ะสิ
ข้าวขยำหมูนี่เป็นข้าวที่เกิดจากความชอบของส้มเองที่แบบเราเป็นคนชอบกินเนาะแล้วเราก็ชอบยำเราก็เลยเอาทุกอย่างในวัตถุดิบตัวเนี้ยค่ะข้าว
อ่า
ค่ะ
ขยำหมูเนี่ยเราเอาหมูทอด signature ของเรา
อ่าฮะ
อ่า
แล้วก็เอาข้าวแบบที่เราทานที่บ้านอะมาใช้
อ่า
แล้วก็มีเราชอบไข่ต้มเราชอบกากเจียวเราชอบกุนเชียงทุกอย่างรวมกัน
ก็คือที่เราชอบ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
นุ้ยเคยกินร้านนี้นุ้ยจำได้แล้วมีคนเอามาเยี่ยมตามเวลา
อ๋อ
แล้วฉันก็เลยได้กิน
ถ้าจำไม่ผิดอาจจะใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วฉันก็บอกหุยข้าวอะไรอร่อยจังเลยเหมือนกินข้าวแล้วก็เหมือนมีกินยำแล้ว
อ๋อ
ใช่ไปในตัว
เขาก็คือสามารถใส่ทุกอย่างอะที่เราชอบอะลงไปในนี้ได้
อืม
แล้วก็แบบ
เลยอร่อยมากเจ้านี้อร่อย
ว้าว
ใช่ค่ะ
มากคือลูกค้าสามารถ DIY ได้ด้วยที่เราบอก
ใช่พอ DIY เป็นเมนูใหม่ที่เราทำขึ้นมาค่ะ
ใส่อะไรได้บ้าง
มีอะไรบ้างอะจ๋า
ใช่ก็คือ
คะ
เราจะมีข้าวเบสข้าวให้ลูกค้าเลือกค่ะ
อ๋อนี่
นี่ไงที่บอกไงว่าไม่ใช่ชนิดของข้าว
ใช่ เป็นข้าวขยำน้ำปลาใช่ค่ะ
ข้าวน้ำปลา
ข้าวขยำน้ำพริกกากเจียวแล้วก็ข้าวขยำน้ำพริกหมูผัด
ว้า
อ่าฮะ
แล้วเราก็เลือกท็อปปิ้งเลือกผักอะไรเงี้ยได้ค่ะเป็น
ย
อ่าฮะ
DIY
แล้วก็กินได้เลยคือต้องใส่น้ำซอสอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นตัวน้ำขยำของเราจะเป็นรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานแนะนำให้เทครึ่งหนึงก่อนนะคะเผื่อใครไม่ชอบข้าวแฉะ
โอ้ อ๋อ
อ๋อรสจัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฟึบ
อะไรประมาณนี้ใช
ครึ่งหนึ่ง อ่ะ
่
อุ้ยหน้าตาดีมาก
แต่
อันนี้คือเราก็คลุกเคล้าก่อนแหละเนาะเราขยำก่อนเนาะคุณส้มเนาะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นหมี่ขยำหมูนะคะเป็นเมนูใหม่ของเราที่ขายดีเหมือนกัน
หอมมาก
อุ้ย
อ๋ออันนี้มี
ใช่
อุ้ย
อันนี้เป็นเส้นหมี่ทานคู่กับหมู original ร้อนๆ
อ๋อ อ๋อแล้วก็ยังไงคะ
ถ้าเกิดใครชอบเปรี้ยวๆก็คือราดบีบมะนาวเพิ่มได้
ลงไปอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ตอนนี้น้ำลายแตกฟอง
แล้วก็โอ้ยตายช้อนเล็กเหลือเกินในการขยำมาเธอ
เอานะ ข้างบนบอกท้องร้องกันหมดแล้วจ้าทุกคนจ๋า
เดี๋ยวมี
เธอไม่ส่งมาถึงฉันบ้างเหรอ
ทำไมอ่ะ
นี่ค่ะอีก
เมื่อกี้มันเหมือนมันจะมาถึงฉันแล้วนะ
ไม่ถึง
มีอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำนะ
หอมมาก
คืออะไรคะ
คะเป็นข้าวขยำหมูแซ่บค่ะเป็นแนวลาบน้ำ
อ่า
ทำได้
ตกสำหรับคนที่ชอบรสชาติเข้มข้น
ไหนดูซิ
ตัวนี้เราจะเพิ่มตัวความนัวด้วยไข่แดงเค็มไปด้วยค่ะ
อ่ะเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลองชิม
อ๋อของเราจะมีไข่แดง
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ไหนดูซิ เพราะว่านุ้ยเคยกินข้าวขยำหมูแล้วแล้วยังรู้สึกเรารู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้อยู่ตรงไหนอ่ะเพราะว่าคือพิเศษมากๆเนื่องจากว่าวันนั้นน่ะคือได้กินแบบว่าเดี๋ยวก็มีกุนเชียงเดี๋ยวก็มีแบบกากหมู
ใช่
เออใช่ใช่
เดี๋ยวก็มีหมูทอด
คือในหนึ่งคำจะได้ความสนุกในนั้นค่ะ
ค่ะ
จะมีรสหวานกุนเชียงไปตัดด้วย
เนาะ คือเป็นแบบเมนูเดียวแต่มันได้ความหลากหลายใน
อ่าฮะ
ใช่
แต่ละคำ
ได้
ว้าวหมี่ขยำก็ดี
แซ่บๆอ่ะ
ข้าวนี่ก็ดี
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมาก มันคนละแบบหมดเลยครับตอนนี้3อย่าง
ของออฟเหมือนเป็นลาบๆเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นแนวที่แบบคนชอบรสชาติเข้มข้นที่แบบอยากกินเป็นกับข้าวก็จะแบบเป็นข้าวขยำหมูแซ่บ
อืม
อ๋อ
ใช่
ชิมครับจึ้ง
ร้านอยู่ไหนบ้างคะนี่
ร้านมี 5 สาขาค่ะ ตอนนี้ก็คือจะมีสาขาอินเด็กบางนา สาขามาเช่ทองหล่อ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ตลาดสดธนบุรี แล้วก็เนวาน่าพอสแล้วก็เป็น Cloud Kitchen ที่ศรีนครินทร์52 ค่ะ